ไม่หมดแล้วครับ
กินหมดแล้วเหรอ
ไม่หมดแล้วครับอีกนิดนึง
อ่าอ่ากินกินไปคุยคุยก่อนรอรอน้องกินเสร็จแล้วเดี๋ยวชุดต่อไปจะได้ มาทำไปพร้อมๆกันนะฮะ เอ่อ ช่วงอยู่บ้านเนี่ยในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมากับช่วงอยู่บ้านที่ผ่านมามันแตกต่างกันไหมในมุมมองของของเราอะ ต่างไหม ต่างกันที่ไม่ไม่ได้ปั่นจักรยานอย่างนั้นป่ะหรือว่ามีอย่างอื่นอีกที่แตกต่าง อืม ถ้าอ่าพี่เล่าไปนะถ้าในมุมมองของผู้ใหญ่นะ เอ่อ ช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมัน มันแตกต่างจากช่วงก่อนหน้านี้นะ เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ไม่ค่อยได้จริงจังใช่ป่ะ แต่สองสัปดาห์ที่ผ่านมาคือแบบล็อกดาวน์จริงจังเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือการเดินทางก็ลดลงไปอีกนะฮะ แล้วก็มีการกักตุนสินค้าด้วย วันก่อนพี่เพิ่งไปที่โลตัสจะไปซื้อของคือจริงๆพี่จะพยายามไปซื้อของที่แมคโครหลายครั้งละเพราะว่าบ้านพี่อยู่ใกล้แมคโคร แต่ไปไม่ได้สักที <laughs> เหตุผลเพราะว่าพอ มันไม่มีที่จอดรถ รถเยอะถ้ารถเยอะก็แปลว่าคนเยอะมีอยู่ครั้งหนึ่งคือพยายามจนจอดได้ แต่พอเข้าไปในห้างปุ๊บพี่เดินออกเลย เพราะว่าคนแบบเดินไหลติดไหลเลยคือแบบชิดกันมาก ถ้าถ้ามีคนเป็นโควิดข้างในนั้นจามหนึ่งทีสงสัยติดกันทั้งทั้งแผงเลย น่ากลัวมากก็เลยยังไม่ได้ซื้อของที่แมคโคร พี่ก็ขับรถเลยไปอีกนิดนึงไปที่โลตัสนะฮะ ปรากฏว่าบรรยากาศในโลตัสก็ ไม่ค่อยดีเลยอ่ะคือของมันหายไปสองในสามอ่ะ ปกติเราไปพวกเนี้ยของมันจะเต็มชั้นถูกป่ะมันจะมีชั้นวางของอ่ะเป๊ปซี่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 โค้ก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 อะไรเงี้ยเต็มชั้นหมดเลยอ่ะ ไอ้เป๊ปซี่กับโค้กอ่ะหายไปครึ่งนึง <laughs> หายไปครึ่งนึง ส่วนของแบบของกินที่เป็นเอ่ออาหารแห้งอ่ะ ไม่นับมาม่านะไม่รู้ทำไมว่ามาม่าขายไม่ค่อยดีแต่ไอ้พวก วุ้นเส้น พวกเส้นหมี่ เส้นบะหมี่เส้นแห้งๆอะไรพวกนี้ฮะ หายไป เหลืออยู่แค่หนึ่งในสี่อ่ะ <laughs> เหลืออยู่แค่หนึ่งในสี่แต่มาม่าหายไปครึ่งหนึ่งนะเหลืออยู่หนึ่งในสองอืม แล้วก็ของสด ไม่มีเลย ของสดพวกเนื้อหมูเนื้ออะไรเงี้ย ไม่มีเลยแบบปกติ คือแบบที่ที่เราซื้อกันปกติ มันก็จะมีแบบแปลกๆแบบไส้ <laughs> ที่คนไม่กิน <laughs> ไม่ไม่รู้นะพี่ไม่ไม่ค่อยชอบพวกนี้เครื่องในอะไรเงี้ยปลาหมึกตัวใหญ่พิเศษอะไรเงี้ย <laughs> คือแบบไม่น่าจะอร่อย แล้วก็พวกหมูที่เขาหั่นแล่เป็นชิ้นๆแล้วอ่ะซึ่งราคามันก็จะสูงขึ้นมาอีกอีกระดับหนึ่งอะไรเงี้ยอืม เหลือเหลือแต่ของพวกเนี้ย ของที่คอมมอนที่คนส่วนใหญ่ซื้อหมดเกลี้ยงไข่ไก่หมดเกลี้ยงอืม พี่จะบอกว่า ยี่สิบ ปีที่แล้วไม่เคยมีเหตุการณ์อย่างนี้นะฮะ ไม่เคยมีเหตุการณ์อย่างนี้ ที่ของในซูเปอร์มาร์เก็ตหมดขนาดเนี้ย มันอาจจะมีอยู่ช่วงหนึ่งช่วงน้ำท่วมแต่น้ำท่วมก็ไม่ได้แย่ขนาดนี้นะ อันนี้คือแบบ แย่มากแล้วก็คนก็มีความทุกข์ใจมีความตื่นตูม อันนี้ในมุมมองของผู้ใหญ่เนาะ ทีนี้ในมุมมองของของเด็กเนี่ยของนักเรียนอ่ะ เป็นยังไงบ้างฮะในช่วงที่ผ่านมา
ก็โอเคนะครับ
เหมือนเดิมป่ะ ฮะ ยกเว้นแค่ไม่ได้ปั่นจักรยานป่ะนอกนั้นใช้ชีวิตเหมือนเดิมไหม
นอกนั้นเหมือนเดิมนะครับ
อืมโอเค มันอาจจะ โรคเนี้ยวิกฤตเนี้ยมันอาจจะ ตัด คน ที่เป็นยุคใหม่กับยุคเก่าออกจากกัน คือถ้าอย่างของพี่เป็นยุคกลางๆอะนะ ถามว่าพี่อยู่บนหน้าจอตลอดได้ไหมก็อยู่ได้แต่อยู่มากพี่ก็จะปวดหลังปวดคออะไรของพี่ไป แต่ถ้าเป็นเด็กๆรุ่นน้องน้องก็ชิวๆใช่ไหมเหมือนปกติ แต่ถ้าเป็นรุ่นโตกว่าพี่อีกอะ สักสิบปียี่สิบปีเงี้ยรุ่นพ่อรุ่นแม่พี่อะไรเงี้ยนะฮะ เขา ไม่สามารถอยู่หน้าจอคอมได้ นะเขาเล่นมือถือมือถือมันก็เครื่องเล็กมันก็มีข้อจำกัด ผู้ใหญ่เนี่ยเขาก็ต้องแบบไป คุยกับคนข้างบ้านบ้างไปซื้อของบ้างอะไรเงี้ยซึ่งข้อจำกัดพวกนี้ทำให้ทำไม่ได้เลย นะฮะ วิถีชีวิตจะเปลี่ยน นะครับ วิถีชีวิตของเด็กรุ่นใหม่แทบไม่เปลี่ยนถูกป่ะแล้วน้องก็ happy ที่น้องจะอยู่บนหน้าจอแล้วก็เล่นเกมกับเพื่อนได้เยอะขึ้น <laughs> อย่างนั้นไหม ตอนนี้เกมอะไรฮิต็อ่ะอืม
ก ก็ช่วงนี้ผมก็เล่นเกมกับเพื่อนเป็นเกม Roblox ครับ
Roblox โอเคอืม Roblox ฮิตอยู่อืม แต่แต่เราไม่เล่นพวกแบบที่พี่เราเล่นใช่ไหมพวกอะไรยิงปืนกันเป็นทีมอะไรเงี้ยเล่นไหมพวกนั้น
ก็เล่นอยู่บ้าง
อ๋อเล่นบ้างแต่ไอที่หนุกหนุกก็คือ Roblox หนุกกว่า ช่วงช่วงนี้พี่มีเล่นปลูกผักด้วย Stardew Valley รู้จักป่ะ
รู้จักครับ
เออเคยเล่นไหม เคยเล่นไหมเคยเล่นไหม ไม่พี่พี่ถามผิด <laughs> พี่ต้องถามว่า เคยเล่นแบบ co-op ไหม ที่มันเล่นกันหลายคนอ่ะอืม มันเล่นหลายคนได้น้องน้องเล่นในไหนในคอมหรือว่าในเครื่องอื่น อ้าวหายไปแล้ว เอาจานไปเก็บแล้ว คืองี้คือ ตอนนี้พี่เล่นปลูกผักอยู่นะฮะ ใครเครียดนี่แหละ <laughs> หาหาวิธีการอยู่บนหน้าจอมากขึ้น ก็ถ้า ถ้าเราเล่นด้วยเนี่ยก็ มาเล่นโคออฟกันได้ เล่นกันหลายๆคนเหมือนจะเล่นได้สี่คนมั้งอืม ประมาณนั้น โอเค ก็ ถ้ายังมีความสุขดีก็ดีดีฮะก็ถือว่าเราเป็นคนรุ่นใหม่ ที่ปรับตัวได้ นะ ช่วงนี้ หลายๆคนอาจจะมีความ ทุกข์กายทุกข์ใจ แต่ถ้าเป็นคนรุ่นใหม่ก็จะเฉยๆ <laughs> เพราะเราอยู่บนหน้าจอออนไลน์อยู่แล้วโอเคฮะ อ่ะกลับมา